สวัสดี อืม ก็มี ใจเย็นใจเย็น ครับ รับในไหน เข้าไม่ได้ไปดู YouTube จ้า พิมพ์ชื่อไว้ด้วย เมื่อวานมีการ stream เกมนะครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็น เอา3 ใน 5เลยเหรอ ก็ได้มีการอัดไฮไลท์แล้วเอาไปให้ผอ.ดูแล้วนะครับ คร่าวๆ เข้าเรียนเดี๋ยวพอดีเมาส์มอยเดี๋ยวรอเพื่อน มากี่คนละ 24 เกินครึ่งมานิดนึงอะแต่ปกติมันเยอะกว่านี้ดิ ทำไมวันนี้เข้ากันไม่ได้ เข้าไม่ได้ไป YouTube ก็ตอนนี้ดู YouTube ดูอยู่ 4 ท่าน โอเค 30 ประมาณนี้ สอนแป๊บเดียว อาจแจ้งอีกสักรอบหนึ่งว่า <coughs> อาจจะมีการทดสอบแบบออนไลน์ที่ทำแทนการสอบกลางภาค ก็ไม่รู้ว่าจะทำเป็นตารางสอบให้ไหม ผมไม่รู้แต่ว่าเขาให้ส่งคล้ายๆกับแบบทดสอบไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็อยากจะสอบนอกตาราง ไม่อยากไปสอบในตารางนู้น อยากจะแบบ ไม่อยากได้ทำข้อเขียนอย่างเดียว ผมอาจจะสอบปากเปล่า หรือว่าทำข้อสอบ ข้อน้อยหน่อย แต่ว่าเน้นให้ทำทุกคนแบบไม่ให้มันลอกกันได้เงี้ย เพราะถ้าทำอย่างนั้นมันก็ลอกกันได้อยู่ดี มันก็ติดต่อกันอยู่ได้อยู่ดีนะครับ มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ผมกำลังว่าทำไมต้องให้ทำข้อสอบไปส่งเหมือนปกติ หรือถ้าทำจริงๆผมก็ทำใส่ Google Form ผมตรวจง่ายกว่าตั้งเยอะ ผมก็ยังงงๆกับทางทะเบียนอยู่ ไปแล้วต่อแล้ว แบบลิวอิตนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้เนาะนะครับ ก็คือเราเขียนโครงสร้างของโมเลกุลเนี่ยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แบบย่อนะครับ แบบย่อก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็คือหลักการของแบบย่อคืออะไร E ไฮโดรเจนที่มันเป็นแขนเนี้ยเราก็รวบมาใช่ไหม ให้มันเป็นแบบนี้ นะครับ จริงๆแล้วสามารถย่อได้มากกว่านี้ นะครับนักเรียนดูนี่ CH2 CH3 เนี่ยหรือตัวเอทิลเนี่ยนะครับมันซ้ำกันอยู่เห็นไหม พอซ้ำกัน ตอนนี้ก็ซ้ำกันเป็นเมทิลจำได้อยู่ไหมต้องถามก่อน เพราะว่าการเรียกชื่อมันจะกลับมานะครับ เอทิลเมทิล การเรียกชื่อออกแน่ๆนะ เราก็เลยย่อมาแบบนี้ ตัวเอทิลเนี่ยมันมี2ใช่ไหมเราก็วงเล็บมาแล้วเบิ้ลมันแบบนี้ นะครับ ทีนี้บอกก่อนว่าถ้าข้อสอบผมให้เขียนแบบย่อคุณจะย่อแบบซ้ายหรือแบบขวาก็ได้ผมไม่ซีเรียส โอเคนะเขียนแบบย่ออันนี้ถือว่าถูกแล้วนะครับแต่ย่อแบบนี้มันก็จะสั้นกว่า สั้นที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอในข้อสอบ PAT 2อะไรเงี้ย part นี้ออกแค่ PAT 2เนาะ หนูก็อาจจะเจอแบบนี้เพราะนั้นต้องดูให้เป็นและเข้าใจว่ามันคือแบบนี้กลับมาเหมือนกันนะครับไม่ ได้ยากอะไรเราจะเขียนแสดงแค่พันธะคู่หรือ3ตัวเดียวไม่เอานะจ๊ะ ต่อนะครับเส้นและมุมฮะ เส้นและมุมมีหลักการยังไงนะจำได้ไหม เส้นและมุมโดยที่มุมแต่ละมุมคือคาร์บอน เพราะนั้นเราจะใช้การหยัก แทนจำนวนคาร์บอนใช่ไหมครับ คาร์บอนมีกี่ตัว4ตัวที่ไม่ใช่คาร์บอนเขียนทั้งหมดนะคาร์บอนเราจะไม่เขียนเลยนะครับ เพราะนั้นมันจะได้โครงสร้างแบบนี้1 2 3 4หยักใช่ไหมฮะ1 2 3 4คาร์บอนตัวที่4เชื่อมกับออกซิเจนและไฮโดรเจนหรือหมู่ไฮดรอกซิลเนี่ยนะฮะทางนี้ ถูกไหม ถูกไหมฮะ ระหว่างนี้ใครว่างๆกด print screen ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องเช็คชื่อบ่อยๆ แล้วก็แชร์ในกลุ่มเนาะ เดี๋ยวเขาเอ้ยเด็ก 6/1 เรียนหนังสือกันบ้างหรือเปล่าอ๋อเรียนนะจ๊ะ นี่ตัวที่5นะครับที่เป็นกิ่งก็อยู่ตรงนี้นะฮะ1 2 3 4 5ใช่ไหม อันนี้คือเส้นและมุม ต้องเขียนไปและกลับได้ อาจารย์ก็จะมี อย่างใดอย่างหนึ่งให้หนูเขียนไปอีกแบบหนึ่งได้อย่างอันนี้ยังไม่ได้เรียกชื่อนะครับเขียนโครงสร้างให้เป็นก่อน พอข้อสอบออนไลน์ผมก็จะเน้นให้ไม่อยากได้กาอยากให้เขียน นะครับอยากให้เขียนตอบอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอโซเมอร์นี่ตัดออกครับ อะไรนะ เดี๋ยวผม save เป็นไฟล์ เป็น outline ให้ไปอ่านเนาะ isomerism นี้ถ้าผม save ไปให้อ่าน ไม่ออกนะครับ น่าจะสอนไม่ทันนะครับ เวลาเรียนมันน้อยลง โอเค เรามาดู functional group ตัวนี้สอนไปแล้วก่อนโควิดจะอันนี้ไปนะครับ แล้วก็จะกลับมาออกข้อสอบ ซึ่งส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะลืมไปแล้วนะฮะ functional group ฟังก์ชันคือทำงาน การทำงาน สมมติเราบอกว่า แอปนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เครื่องมือนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง คือมันทำอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกัน ในเคมีในโมเลกุลเนี้ย มันจะมีบางตัวที่บางส่วนของเคมีอ่ะ ที่สามารถเกิดปฏิกิริยาได้ เฉพาะแบบกว่าที่อื่น ว่องไวต่อปฏิกิริยาบางประเภทต่อที่อื่นอะไรเงี้ยนะครับ เราจะเรียกหมู่นี้ว่าหมู่ฟังก์ชัน เพราะถ้าเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นก็จะเกิดในบริเวณนี้นะจ๊ะ อัลเคนนะ อัลเคนคือกรุ๊ปแรกที่เป็น simple ที่สุดคืออัลเคนเนี่ยจะมีแค่พันธะเดี่ยวระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนเท่านั้นนะครับ บ้านๆพันธะเดี่ยว อัลคีนมีพันธะอะไร พันธะคู่ระหว่างคาร์บอนคาร์บอนนะ ไม่ใช่คาร์บอนกับตัวอื่นนะฮะ อันนี้หนึ่งโน้ตนี่นะ คาร์บอนอยู่หมู่อะไรจ๊ะ หมู่อะไร คาร์บอนเนี่ยหมู่อะไร เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงการจำชื่อเลยนะ หมู่อะไรฮะ หมู่4 เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำพันธะกับชาวบ้านเขาว่ามันขาดอีก4ตัว เขาจะมี4แขนสังเกตครับ เช็คว่าแขนมันเกินหรือเปล่า อัลเคน อัลคีน อัลไคน์ ตัวนี้คือตัว basic นะครับ จำอีตารางก่อนจะปิดโควิดได้ไหมล่ะ เราเรียนเรื่องนี้ มีการท่องชื่อแอลกอฮอล์ ไฮดรอกซิล อะไรพวกนี้มันจะกลับมานะครับ อ่ะ เรามาดูหมู่ตัวแรก ข้อสอบออกยังไงนะ ผมจะมีสารเคมีมาให้ แล้วให้คุณ specify มันว่าอยู่ในกรุ๊ปไหน เช่นสมมุติมาตัวนี้ อันนี้ spoil นิดนึงว่าเป็นแอลกอฮอล์เนาะ เราก็ดูว่าดูยังไงเป็นแอลกอฮอล์ เขาจะมีหมู่ไหนที่เป็นพิเศษ ก็นี่ ก็คืออะไรครับ OH หมู่ไฮดรอกซิล ตรงนี้นะครับ ที่บ่งบอกว่าเป็นแอลกอฮอล์ อีเทอร์ จะมี O ตัวเดียว คั่นอยู่ระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจน ตัวนี้ในทางเคมีเนี่ย เราจะแทนเป็นตัว R R คือจริงๆแปลว่า residue residue แปลว่าอะไร กากนะครับ แปลว่ากาก เศษเหลือขยะอะไรเงี้ย residue คือหมายความว่า ไม่ได้หมายไร้ค่าอะไรกันนะ ก็คือตัวถ้าตรงนี้เป็นหมู่ฟังก์ชันที่เกิดปฏิกิริยา ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนลูกเมียน้อยอ่ะ เป็นแบบว่าเฉื่อยค่อนข้างเฉื่อยต่อปฏิกิริยาอะไรประมาณนั้นนะครับ จะไม่ค่อยไปทำพันธะกับชาวบ้านเขาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นส่วนที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะจ๊ะ อันนี้เรียกมันจะมีชื่อ ชื่อสารนะครับ หนูต้องจำทั้งชื่อสารและชื่อหมู่ของทุกตัว โอเคนะ อันนี้ทำสรุปแล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งงานให้ทำอันนี้อีกรอบหนึ่ง โอเคนะ เป็นแบบงานออนไลน์เพื่อ คุณเอาไปใช้ในการสอบอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะ อัลดีไฮด์นะครับ อัลดีไฮด์อ่ะ ตัวไหนที่เป็นหมู่ฟังก์ชัน หนูเจอปุ๊บ หนูวงหมู่ฟังก์ชันไว้ก่อนเลย ใครจำได้บ้าง เงียบกิ๊บนะ อันนี้ใช่ไหมฮะ อัลดีไฮด์ ก็คาร์บอนตั้งเยอะไอเทค เดี๋ยวเราน่าจะมีแบบหมู่ฟังก์ชันให้เด็กเขียนกระดานได้ดีไหม ให้เด็กเขียนตอบ ของซูมมันทำได้นี่ผมไม่แน่ใจมันได้ไหม ของอัลดีไฮด์นะครับ ก็เป็นคาร์บอน ที่ทำพันธะคู่กับ O และอีกฝั่งหนึ่งของคาร์บอนตัวนี้ทำพันธะเดี่ยวกับไฮโดรเจน เห็นตัวนี้ปุ๊บวงเลย เราเรียกว่าหมู่ คาร์บอกซาลดีไฮด์ 3ตัวแรกนะ ผมย้อนกลับไปนิดนึง ตัวนี้ดูบ้านๆ อันนี้3ตัวนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสแล้วไม่ออกด้วย 3ตัวแรกครับ ข้อสังเกตของ3ตัวนี้คือมีออกซิเจนเหมือนกัน เนาะ คีโทนนะฮะ ตรงไหนเป็นหมู่ฟังก์ชัน ตืดมานี่ ก็คือ เจอ C พันธะคู่กับ O เป็นหมู่ฟังก์ชัน ทีนี้ย้อนกลับไปตัวนี้ อาจารย์นี่ก็ CO อันนี้ก็ CO ต่างกันยังไงครับ อันนี้เงื่อนไขคืออีกแขนหนึ่งของ CO ข้างๆต้องเป็น H เท่านั้น นะ อันนี้จะเป็น CO ที่เชื่อมระหว่าง หมู่ไร้ค่า2ตัว ผมจะมอง C กับ S เนี่ยเป็นตัวไร้ค่าเป็นกากนะครับ เรียกว่าหมู่ คาร์บอนิลนะจ๊ะ แต่พอเป็นเรื่องเคมีเนี่ยซึมกันเลยนะมึงนะ ซึมกว่าส้วมอีกนะ กรดคาร์บอกซิลิกนะจ๊ะ กรดคาร์บอกซิลิกเนี่ย ชื่อเนี่ย spoil มาแล้ว ตัวนี้เป็นกรดนะครับ มีชื่อเล่นว่ากรดอินทรีย์ ก็พวก <coughs> กรดอะซิติก น้ำส้มสายชู กรด ที่มาจากสิ่งมีชีวิตก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเจอในปริยาค่อนข้างบ่อยด้วย ผมดอกนิดนึง อ่ะ ตัวเขาจะยาวหน่อย เขาจะมี C double bond O เหมือนกันครับ แต่จะมีเพิ่มตัวนี้มา ตัวนี้ก็คือหมู่ OH ที่คล้ายๆกับแอลกอฮอล์ เหมือนเป็นการรวมร่างระหว่างคีโตนกับแอลกอฮอล์ ชื่อหมู่ก็ง่ายๆครับ คาร์บอกซิล กรดคาร์บอกซิลิก ชื่อหมู่ คาร์บอกซิล โอเคนะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ลองทำ เอสเทอร์ครับ เอสเทอร์ มีอะไร C double bond O กับ O เอสเทอร์จะหน้าตาคล้ายๆกับคาร์บอกซิลิกเห็นไหม แต่ไม่มี H แต่ไม่มี H แล้วก็จะเป็นการเชื่อมระหว่าง นี่หมู่ residue นะฮะ หมู่กาก double bond O O แล้วก็ R ตรงนี้ก็จะเรียกว่า แอลคอกซี คาร์บอนเนล ไม่แก้ให้กูด้วยนะครับ คาร์บอนิล ต่อนะจ๊ะ อ่ะ พวกนี้ <coughs> 6 ตัวเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันคือเขามี คาร์บอนและออกซิเจน มีออกซิเจนโผล่มานะครับ ตัวที่มีออกซิเจนตัวเดียวเนี่ยก็คือแอลกอฮอล์ อีเทอร์ อัลดีไฮด์ และคีโทน นะครับ part ที่จะจำหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้ยาก กรดคาร์บอกซิลิกมีกับเอสเทอร์เนี่ยมีออกซิเจน2ตัวนะครับ คราวนี้หมู่ฟังก์ชันกรุ๊ปเนี่ยเป็นกรุ๊ปที่เริ่มมีอีกธาตุหนึ่งโผล่เข้ามาครับ ก็คือไนโตรเจน นะครับ เอมีน part ที่เป็นเอมีนนะครับ โน้ตไว้นิดหนึ่งว่ามันเป็นเบสธรรมชาติ เรามีกรดอินทรีย์นะ อันนี้ก็คือเบสอินทรีย์ นะครับ เราเรียกว่าหมู่อะมิโน หมู่อะมิโนอาจจะมาได้หลายฟอร์มนะฮะ อาจจะเป็น NH2 หรือ NH ตัวเดียวก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง N ตัวเดียวก็ได้โผล่มานี่เป็นเอมีนแล้วนะจ๊ะ ญาติมันครับ เอมีนกับเอไมด์ จุดที่เอมีนเอไมด์ต่างกันก็คือ มันมีอะมิโนอยู่ฮะ มันมี NH อยู่ แล้วมันรวมร่างกับ หมู่ของคีโตนตัวหนึ่งนึกภาพไหม ถ้าเจอ2ตัวนี้อยู่ด้วยกันปุ๊บ เอไมด์ก็พอเนาะ เอไมด์นะครับ อันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าหมู่ฟังก์ชันทุกตัวเป็นแบบนี้ชีวิตเราจะง่ายนะ คือมึงชื่อสารประกอบแบบไหนอะหมู่ก็ชื่อตรงกันได้ไหม ไม่ต้องมาแบบโอ้ติดชื่อเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะครับ มีชื่อในวงการอะไรวุ่นวาย อ่ะฝากพวกตัวพวกนี้ผมก็จะสุ่มสารเคมีมาให้ นะครับ แล้วก็ถามว่าอีนี่เป็นธาตุประเภทใด แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ มองเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะเช็คชื่อโดยการเรียกถาม พร้อมยัง อ่ะใครมีที่จดไว้ในห้องเอามาก่อนครับ ถ้ายังไม่มีก็อาจจะแคปหน้าจอหรืออะไรก็ตาม แต่เดี๋ยวจะมีไฟล์นี้เซฟไว้ให้ อ๋อครับ ขอโทษที่เรียนรบกวนเวลาซื้อของนะจ๊ะ อ่ะสมมติว่าคุณจำได้แล้ว จริงๆจดไปในห้องแล้วใช่ไหมครับ อ่ะได้เวลาสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล้องเลยนะ เปิดกล้อง เปิดกล้อง เช็คชื่อหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะ ยังอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล อ๋อ มาร์ตี้อยู่ร้านกาแฟนะครับ พี่มาร์คเมธ number one บางคนเพิ่งตื่นนะ มีขับวินด้วย ขับรถขับลาก็ระมัดระวัง อ้าว ทำไมอภิสิทธิ์เข้าสองอันอ่ะ ออกกะเอาเวลาเรียนสองเท่าเลยใช่ไหมฮะหรือว่าไง ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเช็คจากอันนี้ก็ได้ครับ เช็คจากอันนี้ไว้ก่อน เพราะไม่ได้เปิดกันทุกคนอยู่แล้ว อ่ะ YouTube ไง โอเค อ่ะ ขอ เริ่มจาก เดี๋ยวเราสุ่มเนาะ สุ่มจากอะไรดี วิมลรัตน์สระแก้วครับ ซ้ายล่าง กมลรักษ์ออก พอบอกจะถามกมลรักษ์ออกไปแล้ว ไม่น่าเชื่อ นะ วิมลรัตน์ครับ สระเขียว เถอะ ไม่ผมอ่านตามภาษาอังกฤษไง กอไก่นี่สารประเภทอะไรจ๊ะ เอาชื่อประเภทไม่ต้องเอาชื่อหมู่ฟังก์ชัน มันมีตรงนี้ใช่ไหม มันมีตรงนี้ใช่ไหม เป็นกรด คาร์บอกซิลิก ใช่ไหมครับ หมู่ตัวนี้ชื่อว่าหมู่ คาร์บอกซิล ประมาณนี้ ข้อสอบออกประมาณนี้ นึกภาพออกไหมข้อขอไข่ครับ ไม่ได้บ้านบึ้ม เรียกใครดี แต่พี่มาร์คเมด number one ครับ เมื่อวานตบทีมสตาฟต่อด้วยนะคนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่รำคาญซูเปอร์แมนสุดแล้ว บินไปบินมาโฉบไปโฉบมานะครับ มาร์คเมด number one ครับ ขอไข่นี่ เป็นสารประกอบประเภทใด เฮ้ย เราบอกคำตอบเพื่อนนี้ก็ได้เหรอหรือว่าไง ตัวที่มีในมันมีไนโตรเจนผมวงให้ก็ได้ เหมือนมันต่างกันยังไง อันนี้หมู่อะไรฮะ สารประกอบประเภท ฮัลโหล เอมีน หมู่นี้ชื่อว่า หมู่ อะ มิโน อ่ะเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวให้การบ้าน ให้การบ้านเป็นการเช็คชื่อดีกว่า แบบเมื่อกี้ครับ ก็บอกไว้ก่อนว่าข้อสอบออกประมาณนี้ถ้าจะสอบออนไลน์นะผมอาจจะแบบ เรียกเป็นทีละคนน่ะสอบแบบสอบปากเปล่า ได้ข้อหนึ่งก็ได้ก็คือได้เลยไม่ได้คือไม่ได้ คุณก็ไปท่องกันมา แล้วก็ประมาณนี้ เขียนคือผมมีโครงสร้างนี้ให้ใช่ไหมครับ สมมตินะ ทีนี้ให้อันนี้เป็นลิวอิดใช่ไหม ให้คุณเขียนแบบย่อ แล้วก็เขียนแบบเส้น เหมือนทำตารางในห้องอะครับ คุณเขียนแบบย่อก่อนแบบย่อทำไง ไฮโดรเจนที่มันไอ้นี่อยู่อะก็รวมกันใช่ไหม คุ้นยังคุณคุ้นยัง เหมือนที่ทำในห้องก่อนปิดโควิดครับ ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วแบบเส้นทำไง เราก็อยากตามใช่ไหมครับ3 4 5ตรงไหนเส้นขีด2ก็ขีด2ไป กิ่งตรงนี้อันหนึ่ง จบแล้วตื้อแล้วข้อแรกแล้ว ทันไหม แล้วก็ทำเนี้ย 2-3 ข้อ อีกข้อหนึ่งก็จะเป็นประมาณหมู่ฟังก์ชันอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ อีก2ข้อผมยังออกไม่เสร็จ ก็น่าจะเป็นพวกโครงงานอะ จำหัวข้อโครงงานได้ไหม จิตวิทยาศาสตร์การทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างหรือผมอาจจะมีเหตุการณ์จำลองให้คุณวิเคราะห์แล้วเขียนตอบ นะครับ เพราะแต่เน้นที่จะทำไม่ได้กันน่าจะเป็น2หัวข้อนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวผมแปะ สไลด์นี้ไว้ให้แล้วไปกรุณาไปดูมานะครับจริงๆอยากออกให้เยอะกว่านี้แต่ว่ามันไม่ได้สอนไว้ไง นะแล้วไม่รู้เขาจะเอาไปสอบวันไหน นะครับก็เดี๋ยว เจอกันอีกทีวันศุกร์ไหมหรือว่ายังไง ที่หน้าเลยเหรอ อะไรวันศุกร์ไม่ใช่เหรอไอเทค หรือเปล่า เหรอ ไม่มีก็ไม่มี วันพุธสอนโอเน็ตใครเข้ามาจะเลิกแล้วนะครับ สลินทิพย์ครับสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน อ่ะเดี๋ยวผมจะแปะงานไว้สัก4ข้อ5ข้อให้คุณไปเลือกสารอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ทำเป็นการเช็คชื่อ นะ มีคำถามไหม ซึม ว่า แล้วแต่อาจารย์ท่านน่ะ ถ้าแต่อย่างผมอ่ะให้ส่งออนไลน์ได้คุณก็ไม่ต้องปริ้น แต่เขาอยากให้ทำเป็นเอกสารจังเลยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจก็แปะไว้บนอันนี้ก็จบแล้วฟอร์มใครก็ฟอร์มมันแต่เขาอยากให้มันเช็คได้ครับว่า โรงเรียนมีการ เอามาไวไปไวเข้าไปแล้วนั้นนะ คือเขาอยากให้มีหลักฐานว่าแบบ มีการให้งานเด็ก อะไรอย่างเงี้ยจริงๆครับเพราะฉะนั้น เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปว่าไอ้ช่วงเวลาที่หนูหยุดอยู่บ้านกันเนี่ย มันไม่ใช่วันหยุด มันคือเราอะต้องนับชั่วโมงให้เราเหมือนมาเรียนปกติเลยนึกภาพออกไหม ก็คือทุกอย่างต้อง move on กำหนดการต่างๆตอนนี้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนว่าสมมติต้องสอบ กลางภาค ปลายมกราหรือต้นกุมภาเงี้ยก็ต้องสอบตามนั้น ตอนนี้สอบ โอเน็ต แกดแพดก็ยังไม่เลื่อนใช่ไหมครับก็คือทุกอย่างก็ move ไปปกติเพราะนั้น ถ้ายังไม่ประกาศเลื่อนคุณอย่าเพิ่งคิว ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแบบนั่งทำโจทย์อ่านหนังสืออะไรไป นะครับ บางคนอาจจะนั่งดูซีรีส์ตามหวีดดาราเงี้ยแล้วก็เสียเวลามาอ่านหนังสือบ้าง นะ เบื้องต้นคือ เขาให้ผมออกแบบ ปฏิทินก่อนว่ามันใช้เวลาประมาณไหนอะไรเงี้ยถ้าจะแข่งก็อาจจะเป็นต้น กุมภาเขาอาจจะกลัวเรื่องสอบแล้วมั้งครับอยากให้แบบ สอบเสร็จก่อนอะไรอย่างงี้มั้ง ผมก็ เอ๊ะจะสอบไม่สอบเด็กมันก็เล่นกันอยู่แล้วนะ เรื่องแข่งแต่แข่งเป็นกีฬาสีอะครับ อืมอืม ใช่ตอนแรกผมคิดว่าจะให้แข่งสีละสองทีมเป็นตัวแทนนะแต่ผมคิดว่า ถ้าแบบนั้น มันจะ แมตช์มันจะเยอะอะที่ต้องใช้อะมันเสียเวลาก็อาจจะสีละทีมไปเลยทีนี้สีหนึ่งอาจจะสมัครได้หลายทีมหนูไปคัดให้ประธานสีหรือว่าสภาครับเป็นคนคัดแต่ละสีมา ให้ผมผมก็จะให้เวลาไปสักอาทิตย์หนึ่งไปคัดมา แล้วผมจะไลฟ์สดแค่คู่ที่คุณคัดมาที่ว่าเจ๋งๆของแต่ละสีแล้วเท่านั้น อืม อะถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวแปะไว้ให้ในกลุ่ม นะครับงานเดี๋ยวแปะไว้ให้ในกลุ่มอาจารย์บ๊ายบายปูน บ๊ายบาย